สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กิจกรรมต่อไปนะครับอาร์ตี้ชื่อว่า
ฮะ
Feel Grease
อ๋อฟิลกรีด
นะ เป็นช่วงพิเศษที่รายการของเราเนี่ยนะครับจะมาเล่นกับน้องๆถึงห้องเรียนเลยครับแล้วก็แน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็ม
ฮะ ครับ อู้เยอะเลย
ใช่เยอะมาก
แล้วพอจบเทปนี้ไปปุ๊บเทปต่อไปไม่มีแล้วเพราะเทปผมหมดแล้ว
ครับ ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ผมจะกวาดให้เรียบเลย
เออมาพูดถึงตอนมปลายบ้างดีกว่าครับตอนที่อาร์ตี้เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนตอนมัธยม
อ่า ฮะ อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ ครับ เชิญเข้าห้องแป๊บนึงอ่าได้ครับ
เลยครับอ้าวเข้าครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อคนนี้นะครับชื่อพี่แช่มครับ
ครับแช่มแช่มลำครับ
ครับผมส่วนคนนี้ชื่อ
เอามุกไม่ขำว่ะ
นะ
ไม่เข้าใจมุกว่ะ
อ่ะคนนี้คนนี้เนี่ยนะครับชื่อพี่อาร์ตี้ครับถึงหน้าตาจะติดลบแต่นอนซบแล้วจะติดใจ
อ่า
อ่า นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มอไหนครับ
มสองเหรอครับโอ้โหนี่ตัวโตมากเลยนะเนี่ย
อย่าว่าแต่นี่เลย
ฮะ
ดูนั่น
โอ้โหนี่มสองเหรอเนี่ยนี่มสองเหรอเนี่ย
นั่น ยืนยืนเลย
ไหนยืนสิ
ยืนเลย โอ้
โอ้โห อาร์ตี้ครับช่วงมปลายเนี่ยอาร์ตี้ทำอะไรอยู่ฮะตั้งใจเรียนไหมทำอะไรอยู่ฮะ
ฮะ อ๋อเอาตรงๆคือผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยตั้งใจไม่ตั้งใจเรียนเลย
อ๋อ
จนมสี่มห้าก็คือแบบพ่อแม่นี่ก็คือกุ้มใจเรื่องเรียนตลอด
ครับ อืม
แล้วแต่เราโชคดีที่ว่าเรามีโอกาสได้เล่นหนังตอนมหก
ครับผม
ซึ่งมันทำให้เราแบบเหมือนโตขึ้นคิดได้
นี่พร้อมผมเนี่ยผมเล่นตอนมมห้า
จริงปะเนี่ยก็น่ะประมาณนั้นใช่
อ่า นะก็ถือว่าชีวิตมปลายเนี่ยมันเป็นชีวิตที่สนุกมากนะ
ที่สนุกมากแต่เราก็รู้สึกว่าเสียดายนะที่ว่าเราแต่เราก็มีโอกาสที่จะทำงานกับเพื่อนแต่ว่าเรามีเวลาอยู่กับเพื่อนน้อยลง
อืม
อืม
นะแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วใครที่ดูอยู่นะครับชีวิตมปลายเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้ว
ฮะ ครับผม
นะคือด้วยเพื่อนที่จริงใจนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าสังคมที่มันยังไม่กว้างมากอ่ะ
ฮะ คือแบบเราไปโรงเรียนเราไม่ต้องคิดอะไรเลยวันๆเราไม่ต้องคิดอะไรเราใช้ชีวิต
ใช่ อืมเราอยากทำอะไรก็ทำเตะบอลไปนู่นวิ่งโอ
ใช่โอ้แต่บอลไม่ต้องกลัวแดดกลัวดำผู้หญิงนี่ก็โอ้ยแต่งหน้าเต็มที่
ใช่ ใช่ครับทุกคนเนี่ยจะมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมปลายเป็นชีวิตที่คุณต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ ฮะ
โอเคถ้างั้นเราไปห้องต่อไปกันเลย
ไปฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับอ่ะอาร์ตี้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีอ้าวพูดชื่อแล้วก็อ้าวเออ
อ๋อรอเหรออ่ะอ่ะ
สวัสดีครับชื่ออาร์ตี้ครับผม
นะตอนนี้ครับเรามีของรางวัลมาแจกให้กับน้องๆที่กล้าแสดงออกใครเคยดูหนังของ gth บ้างครับ
ยกมือเลย
เอ ที เอ็ม เคยดูไหมเออรักเออเลอร์เคยปะเคยเหรอเคยดูเรื่องเพื่อนสนิทเคยดูไหม
เคย เกิดไม่ทันครับเขาบอกเกิดไม่ทันครับ
อ่ะ เอาเป็นว่า เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์แล้วกัน
ฮะ
นะพี่ขอคนที่กล้าแสดงออกสองคนครับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งครับ
ใครเลยกล้าเลยมีของรางวัลให้ด้วยใครเคยดูผู้ชายใครเคยดู
มา
เล่าเลย
มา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 
มาเลย
โอ้ยนี่ ชื่ออะไรเนี่ย มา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 
มามาปักหลามาออกมาเร็ว
เฮ้ยนี่แอบดูการ์ตูนโป๊เหรอเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มีของแจก
ชื่ออะไรครับ
จัก จักครับ เลือกผู้หญิงที่อยากจะเล่นด้วยหนึ่งคน
เออสักคน เราแอบชอบใครในห้อง
เอ้ยเอ้ย
เอามีนะเนี่ยแสดงว่า
เอ้ยมีการมองว่ะมีการมองว่ะยังไงอะยังไงอะเออ
เอาใครเราคิดว่าใครสวยที่สุดในห้องอะไม่ต้องชอบนะแต่ในสายตาเราคิดว่าเนี่ยเขาสวยแล้ว
ไม่ต้องสวยที่ภายนอกก็ได้สวยที่ภายในก็ได้
อืม
เอาพูดเก่งใช่ไหมครับ
เอาพูดเอาพูดเอาพูดพูดเก่งๆพูดมากๆเออ
เอาเลย ลองไปหยิบ
อ้าว
เอ้ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าถูกตัว
ชื่ออะไรนะชื่อเหรียญเหรอ
อ่ามาเร็วมาเร็วทีนี้เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์
ครับ
ที่เราเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยนะครับ
ฮะ
เล่นตามไม่ได้มีการอนาจารครับเป็นฉากระหว่างเด็กแว้นแล้วก็สกอย
ผมเป็น
สกอย
อุ้ยตายแล้ว
ส่วนผมเนี่ย เป็นแว้น
โอเค
แว้น นะครับโอเคนะ
โอเค
โอเค ก๊อฟ
เฮ้ย โอ้ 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 เจ็บไหมนะเจ็บไหมนะ โอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ก๊อฟ
อะไร
ความรักของเราอะเก็บไว้ให้ดีนะ
โถ่เอ้ย
อ่า
มา ดูเพื่อนของพวกเราไว้ให้ดี
คนนี้เนี่ยอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับด้วยนะ
ครับ
โอเค
พร้อม
หนึ่ง สองสาม ก๊อฟ
เดี๋ยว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 
เอาใหม่ใหม่พุกกี้พุกกี้
มึงจะตีเขาเหรอ
พุกกี้พุกกี้เอาใหม่ใหม่พุกกี้พุกกี้
ก็ พุกกี้พุกกี้พุกกี้ห้าสี่สามสอง
Action
บุกกี้
นี่ โชว์มีนิดนึงนี่ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อ่านแบบโรคจิตว่ะอ่า ควักหัวใจออกมาดึบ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 
โอ้โหรับเขาเรียกว่ารับ
อ่า
บิดด้วยเขินเขิน
พูดว่าความรักของเราเก็บไว้ดีๆนะ
ความรักของเราเก็บไว้ดีนะ
เออ ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย เอาไปเลยขอบคุณมากครับโอ้โหหายเจ็บไวๆนะ
เดี๋ยว
พี่
คู่นี้ไม่เท่าไหร่ ผมเห็นคู่คู่หนึ่งเขาคิดว่าถ้าเขาเขาทำนี่น่ารักแน่ๆ
อะไร
แต่ไม่รู้เขาจะเต็มใจให้เราหรือเปล่าผมขอเลือกได้ไหม
ใครหรอ ใครหรอ
เห็นคนนั้นไหม
อ่า
อ่า น่าน่านั่นเลยนั่นเลย
อ่ะ มา
นี่น่ารักแน่ๆเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะ เอา อ่ะโอเคไหมเป็นผู้หญิงนะ มีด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  มีด
เดี๋ยวควักยังอ่ะควักยัง กรีดก่อนกรีด
กรีดกรีดเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ควักควักควัก
เขินเขินเลยเขินเลยเราเขินเลยบิดบิดเออโอ้โห
เอาเร็ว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 
เฮ้ยเขินจนหายเขินแล้วเนี่ยไอเนี่ย เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เออขายเขิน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 กว่านี้เขินกว่านี้เขินกว่านี้
เขินเขินไปเออเขินเออ เอออะไรบ้าง
โอเคตบมือเพื่อนด้วย
เอ้ย หมดแล้ว
อยากจะบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยววันที่วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับลองเปิดไปที่ช่อง Play Channel สามทุ่ม ครึ่งนะจะมีน้องๆออกทีวีนะครับแล้วก็มีพี่ๆด้วย
ครับ
นะครับฝากด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เกมสุดท้ายครับเตะบอลให้โดนคานนั่นเองครับก็
โอ้โหยากเลย
เอาอย่างนี้ละกันอาร์ตี้คิดง่ายๆว่าคานเนี่ยคือผู้หญิงที่คุณรักถ้าเกิดว่าเราโดนคานโอ้ยนี่ไงโดนแล้วไงเรายิงให้โดนคานเพื่อที่จะเอาผู้หญิงที่เรารักเนี่ยกลับมาเชยชม
อ่าอ่าอ่า
พร้อมไหมฮะ
พร้อมฮะ
ตอนนี้เรามีน้องๆอาสาสมัครมาด้วยนะครับมาเริ่มเลยดีกว่า
ได้ฮะ ไป
โอ้โห
ไปถึงศาลพระภูมิเลย
เดี๋ยวอาร์ตี้จะเป็นคนสาธิตนะครับอาร์ตี้คิดว่าลูกนี้มันยากไหม
จริงๆตอนซ้อมนี่ผมก็ยิงโดนไปสองครั้งแล้ว
นี่
แต่เวลาซ้อมนี่มักจะง่ายเสมอแต่เวลาเอาจริงปุ๊บมักจะยากเสมอ
อืม มาถามน้องๆมันดีกว่าว่าโดนไม่โดนครับ ไม่โดน โอเคชัดเจนครับไม่โดนครับ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อพร้อมแล้ว
ฮะ
ปี๊ด
โอ้ยโอ้ไปแล้วนะ ไม่ขึ้นเลยคราวนี้ ตานนท์และนนท์จะเลือกใครลงออกจากคาน
ครับ ผมขอเป็น อาจารย์ครับอาจารย์มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีกำลังจะมีตอนนี้แหละ
ยังไม่มีแฟน เย้ เอาละครับอาจารย์ครับต้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมยิงโดนคานเนี่ยนะครับ อาจารย์จะต้องร่วงมาจากคานนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอกำลังใจหน่อยครับ นี่จุ๊บๆด้วยเออ
เฮ้ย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 เป็นไรกันนะเฮ้ย น้องๆคิดว่าโดนไม่โดน
ไม่โดนครับ
นี่ที่ไม่โดนนี่คือไม่อยากให้อาจารย์ของพวกเราเนี่ยลงจากคานเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าอยากให้อาจารย์อยู่อย่างนี้แหละครับ
ขอน้องๆบอกว่าอยากให้อาจารย์อยู่อย่างนั้นเหรอฮะ เอาเลยฮะนนท์พร้อม
อุ้ยมาเริ่มที่น้องกันดีกว่าคนแรกครับ
นี่แรก ใครฮะประธาน
คนนี้ครับเป็นประธานนักเรียนของที่นี่
ฮะ
อยากจะเอาใครลงมาจากคานครับ
อ้ำพัชราภา
อัมพัชราภา
อ้ำพัชราภาเพลินครับผมอ่ะ
ไปดูเขาคนนี้เอาไว้อนาคตเด็กไทย
เออ เออ
พร้อม อ่าโอเค
หนึ่งสองปี๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราเลือกอ้ำวะ ทำไมเราเลือกอ้ำวะ
เพราะว่าชอบพี่อ้ำอยู่
ชอบพี่อ้ำอ๋อโอเคเอาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ำสวยตรงไหน และที่สำคัญ
เฮ้ยเขาจะได้เตะไหม
มึงจะอ๋อเหรอไม่ใช่ยึกยึกทำไมยึกทำไมยึกทำไม
เออ เมื่อพร้อมแล้วไปครับ
นึกเอาไว้อ้ำ
โอ้โห
โอ้ยเสียใจเสียใจด้วยเสียใจโอ
เสียใจลงไปนอนเลยลงไปนอนเลยลงไปน้อนเลย
ย คนที่สอง ชื่ออะไรครับ
ชียุทธครับ ผมจะเอาแพนเค้กลงจากคานครับ ผมจะเอาแพนเค้กลงจากคานครับ
หนึ่งสองปี๊ด
เอ
โอ้โห
อ คนสุดท้าย
ไอ้ผมขอว่าไงเดี๋ยวผมขอบ้างเดี๋ยวลูกท้าย
พร้อมยังครับนนท์
ช่วยเรียกผมว่าเจ้าพ่อลูกนิ่ง
จะโอ้โหพ่อคุณเอ้ย
เดี๋ยวผมขอลูกนี้แล้วกัน
นิ่งเลยเนี่ยลูกเนี่ยนิ่งเลย
อ่ะ
ครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้าย
ครับ
ที่คุณจะเอาอาจารย์ลงจากคาน เพราะคุณนี่มาแล้วมาแล้วเลย
นักเรียนโรงเรียนนี้
โอ้โห เรานะแม่อาจารย์นี่ได้กำไรเต็มๆเลย
มา
พร้อม เตะ โอ้โห
เรียกว่าเป็นสีสันสนุกสนานที่นี่นะครับขอบคุณน้องๆด้วยครับขอบคุณครับ
ฮะ ขอบคุณมากครับผม
โอเค วันนี้นะครับภารกิจ Feel Good ของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณโรงเรียน
อุบลราชธานีศรีวนาลัย
ครับผมต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณอาร์ตี้นะครับเทปพิเศษแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับต้องติดตามนะว่าเราจะ
ขอบคุณครับ
on tour ไปที่จังหวัดไหนบ้างแล้วก็มีแขกรับเชิญเป็นใครบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานจริงๆนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าติดตามอาร์ตี้ด้วยนะครับรายการอะไรครับ
ครับ ฮะ ตามไปดูมูวี่ทิปครับพฤหัสสามทุ่มครับ
ครับผม ทาง Play Channel นั่นเองครับผมวันนี้นะครับต้องบอกว่าขอขอบคุณไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยนะครับแล้วก็กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยนั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันอังคารสามทุ่มครึ่งทาง
ถูกต้องครับ
Play Channel นั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้
เฮ้ย อะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวเอ้ย
อีกแล้วเหรอเนี่ยตอนปลูกตอนปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็หนีไปอีกแล้วอะและอันนี้ปิดรายการไปไปไหนหมดอะ
ฮะอาร์ตี้ผมบอกคำเดียวเลยครับ
ไปไหนกันหมด ฮะ
เมากาว
โรงเรียนนี้สงสัยเหม็นขี้ตะแล